สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจิตก็สิพาล้างถ้วย เพราะว่าหลังจากที่ว่าพระฉันแล้วเราก็ล้างถ้วย ส่วนทุกคนไปวัดเด้อค่ะเด้อทำความมื้อนี้สิเว้าเรื่องธรรมะกับการเสียสละ การเสียสละของคนเรามีหลายอย่าง ล้างถ้วยล้างจานในวัดก็คือเสียสละคือกัน การเสียสละแบบนี้คือเป็นรูปธรรม เราสามารถลงมือเฮ็ด อ่า การเสียสละที่ว่าบ่เป็นรูปธรรม ก็คือการสอนการหยัง อันนี้เป็นรูปธรรม ลงมือการทำ เปิดน้ำใส่ก่อน เปิดน้ำใส่จักหน่อยก่อน มาวัดทุกวันทำทุกวันแต่เรารู้สึกรักศาสนา ยายจิตเฮ็ดเรื่อง อ่า ไปวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทานทุกมื้อสิมีทุกมื้อ ถามว่าสิเฮ็ดโดนบ่ ก็ต้องเฮ็ดตลอด เพราะว่าบางครั้งเราพลาดพลั้ง โอ้ สงสัยขี้ สงสัยขี้ไก่มันละขึ้นไปขี้มันสิ เราพลาดพลั้ง
ฟาดขึ้นรถนั่นจังว่ายังภาษาปล่อยจุคือฟาดขึ้นรถนั่น
เนาะ เอาทิ้งโลด
ฟาดขึ้นเออ
พลาดพลั้งในการเอาของวัดไปกิน มันสิได้เป็น อ่า มันสิบ่ได้เป็นกรรมกับเรา ถ้าสมมุติว่าบางคนสิว่าบ่เป็นหยังดอก พระเพิ่นเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้ว อันนั้นคือปากเราเว้าเดะ แต่ว่าเรื่องของ อ่า เรื่องของบุญของทานเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
อืม
เอาเอาเอาซื้อรถ
เอาใส่ของได้ค่ะ
อืม
อืมก็ถือไป
อืม
ศาสนานี่เราต้องเข้าวัดเด้อค่ะเด้อพยายามพากัน คนพากันมาวัด มาวัดใจเจ้าของมาวัดความบ่เห็นแก่ตัว ไปวัดได้ไรผู้เฒ่าเล่านิทานมันจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ คือกันกับพระที่เพิ่นบวชเพิ่นก็อยู่
เอาอีกว่าน้ำ
บ่บ่บ่ ยายจิตเฮ็ดอีกอ่าเฮ็ดหลายช่องค่ะ อีกอันหนึงก็ช่องเกี่ยวกับประชาชนตอบรับรัฐบาล มื้อนี้ก็สิมีการ
หนูปองกระตามาดูหนูปอง
มื้อนี้สิมีการประชุมชาวบ้านอยู่
เอากระตามาดู
เรื่องงานบุญกฐินก็สิเฮ็ดอยู่วัดนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็สิประชุมอยู่วัด มีหยังเดี๋ยวยายจิตสิเขียนลงไปอยู่ อันนี้ล่ะค่ะ แบบว่าอันนี้ของหน้าที่พลเมืองศีลธรรมได้เบิดเด้อนะ หน้าที่พลเมืองศีลธรรมคือการดูแลศาสนา ดูแลชาติศาสนา ให้มันมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองหมายถึงความมั่นคงของประเทศนะ
ตอนนี้น้ำวัดนี่น้ำวัดก็ไหลลงไปนี่ก็ติเป้งไปคุณได้เด้งบ่ถ่วมจะอยู่แต่นี่ได้ปะเนี่ยเนาะ
แม่นอือ
น้ำวัดก็ติเป้งลงไปคุณได้เลยให้คุณได้ท่วม
ส่วนคนไผที่นับถือศาสนาพุทธเขาวัดใกล้บ้านเด้อค่ะเด้อ เขาวัดใกล้บ้าน ดูแลศาสนาเฮาจังสิดีใจ
ตามมาหนูปองเลย วางบ่ได้
สงสัยเอาสงสัย เปิดให้มันแห้งๆเสียงน้ำนั่นน่ะ
ห้วยสุดแล้วบ่เบิ่งดู
บ่ได้เบิ่งดอก
ใจฮ้อนก็นั่นแหละ
อ่อนตัว
ใจเย็นๆใจดีๆ ใจเย็นๆใจดีๆใจร่มๆ
เออ
ใจดีๆใจร่มๆ
ใช่แล้วไปละ
เราถึงเคยไปปฏิบัติธรรมนะคะนะเพิ่นสิมีอ่า หม้องไว้ทุกอันเลยมันก็เฮ็ดให้เราสะดวกสบายเพราะว่าทุกคนกินแล้วต้องล้างเองเพิ่นฝึกให้ เพิ่นฝึกให้คนรับผิดชอบเจ้าของเวลาเราไปปฏิบัติธรรม ฝึกให้คนปฏิบัติอ่า รับผิดชอบเจ้าของ การมาวัดมาว่านี่คือการรับผิดชอบเจ้าของค่ะ อ่า วัดใจ วัดความรับผิดชอบเจ้าของว่าถ้าเราเฮ็ดแล้วเราต้องนั่น
มาวัดเห็นทุกอย่างเหรอวะ
มัดใจ มัดทุกสิ่งทุกอย่าง
บ่เอาเสียบ บ่เอาเสียบข้างล่างถึงข้างบนนี่ล่ะ อย่างเขานั่นน่ะ
เหลือ เหลือตั้งแต่ผู้อัน
เอาไม่ได้ใจได้หมดทุกคนจ้ะเนาะได้ใจใจๆกันจ้ะเนาะบ่า
บ้านเฮาเอิ้นว่าอายุเหลือน้อย <laughs> ซุมอายุเหลือน้อย
เดี๋ยวสิดึงสายยางไม่ล่างอันนี้
อืม ซุมอายุเหลือน้อย
มันคือแห้งแต่ล่ะ
รู้ทันตัวล่ะอุ้ยนิสัยบ่ดีนี่ ไป ได้ใจกันหมดทุกคนจ้ะ
ซอยกันซอยกัน
เออ
ร่วมแรงร่วมใจ
ได้บุญพ่อกันตัว
อืม อัน เขาจะคิดเรื่องบุญก่อนเขาจะคิดเรื่องบุญเนาะ คิดเรื่องว่าซอยกันบ้านเขาเอิ้นว่า อันกูสิได้บุญบ่บ่เฮ็ดดอกบ่ได้บุญอย่าคิดเด้อค่ะเด้อ อันเขาต้องคิดว่า
อืม
อย่างน้อยซอยกันก่อนซอยความเรียบร้อยกันก่อน อัน ยายจิตก็สิพามาวัดทุกวัน พามาวัดทุกวัน
เอาใส่เนี่ยอันนั้นตัด
หือ
เดี๋ยว
ต้องหาโต๊ะมาตั้งที่อีกแหละอ่ะพี่มอน
กินบอกเดี๋ยว อ่ะ
ร่วมแรงร่วมใจร่วมแรงร่วมใจ
จ้าจ้า เนี่ย กินกันแล้ว
เราอยู่ไหนไว้
อ๋อ
มื้อนี้มันวันธรรมดาบ่หลายถ้าวันพระจั่งสิหลาย
นะเอาเล็บไป เอาเล็บไปเทละตะมีหวยใส่น่ะ ก็ไปแล้ว
ไปแล้วจ้ะ
อันนั้นล้างไป
ล้างแล้วล้างแล้ว
ของเจ้าติ
บ่บ่
เอาที
ล้างแล้วก็เอาไว้ให้เขาเอาไว้ก็ไว้แต่ซ้อน
ของวัด เนาะ ของวัดของวัด
โอ้
เออแล้วว่าเราสิใส่ซอน
โอ้จ้า
เอาไปใส่ซอน
อืมใส่ซ้อน กับเขา เดี๋ยวมากับคุณมึงกับพี่ยากหลายถึงกับเขา เอาก็บุกป้าบุกเมียงไปกัน
<laughs> เป็นหยังคือ
ถนนดีๆก็บ่มา
คือเขาป่าเขาเมืองไปจั่งซั้นล่ะบัดนี้เนี่ย <laughs> คือเขาป่าเขาเมืองไปจั่งซั้นเนาะมาหาน้อยเอ้ย
ยัน ยันได้ออกขอเสีย
<laughs>
มนไปเขาป้าเขาเมียงไปล่ะ
เออ
บุข้าวบุเลี้ยงล้มเท่ากับบ่ใส่
เสร็จแล้ว อ่ายายจิตจากมาให้ เอาพามาวัดทุกวันเว้าเรื่องวัดทุกวันเพราะว่าไปวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทาน อยากรณรงค์ให้คนมาวัดใกล้บ้านเจ้าของเพื่อสืบทอดศาสนาเพราะว่าเห็น อ่ายายจิตเบิ่งอยู่ในอันนั้นเนาะค่ะเนาะเบิ่งอยู่ในอ่าโซเชียล บอกว่า ให้อีหยังก่อน ที่ว่าย่านเขาอ่ะ เรื่องเกี่ยวกับศาสนาพุทธนะ มีข่าวหั่นนะที่ว่าย่านคนนั้นคนนี้มา เอ่อที่จริงมันบ่แม่นเด้ให้เฮาไปวัด อยู่ที่ว่าให้เฮาไปวัดแล้วก็เสียสละในการแห้ง ในการอยู่วัดในการทำความสะอาดในการนั้นในการนี้บ่ต้องย้านคนมา ว่าสิบ่นับถือศาสนาพุทธบ่มี มันอยู่ที่ตัวเฮาศาสนาพุทธเริ่มจากตัวเฮา ให้มาวัดดูๆพยายามมาได้ทุกวันพระยิ่งดีพาลูกพาหลานเข้าวัด แล้วก็สอนเรื่องศาสนาดีกว่าเฮาสิไปรณรงค์ให้คนนับถือศาสนาแต่ตัวเฮาเองบ่เคยไปวัด ไปวัดแต่ไปในลักษณะที่ว่า บ่ปฏิบัติ ไปวัดในลักษณะที่ว่าออกคำสั่ง นโยบายอันนั้นบ่แม่น บ่แม่นสืบทอดศาสนาศาสนาที่แท้จริง ศาสนาสืบทอดศาสนาที่แท้จริงคือมาวัดลงมือทำ จิตใจเฮาสิซึมไปเอง ทุกหมู่บ้านเข้าวัดใกล้บ้านลงมือทำ พัฒนาเจ้าของโดยตัวเฮาเอง บ่ต้องไปอ่าเอาผู้นั้นผู้นี้มาเว้า ในการรณรงค์ในการนับถือศาสนาพุทธบ่มีลงมือทำ มื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะสิเว้าทุกวัน บ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังกิจกรรมเกี่ยวกับวัดเพราะว่าถามว่า สิเฮ็ดโดนบ่ก็คงจะโดนค่ะเพราะว่า ยายจิตต้องการรณรงค์ให้คน สืบทอดศาสนาหรือว่านับถือศาสนาพุทธ ด้าน ฆราวาส วันนี้เท่านี้ค่ะอย่าลืมนะค่ะเด้อไปวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทาน